สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาแบ่งปัน mindset ของขวัญส่งท้ายปีเก่าให้กับตัวคุณเอง กี่คนในที่นี้ครับที่รู้สึกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยจะข้ามไปวันปีใหม่แล้ว เราอยากจะให้สิ่งดีๆกับตัวเอง เราอยากจะร่ำรวยมากขึ้น อยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แล้วเราล่ะควรจะทำอะไรเพื่อเป็นของขวัญให้กับตัวเองบ้าง มาดูกันครับ ข้อที่ 1 ให้อภัยตัวเอง ในปีนี้อาจจะมีบางเรื่องที่คุณทำผิดพลาด เสียใจ หรือว่าอาจจะทำอะไรได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ไม่เป็นไรครับ ให้อภัยตัวเองซะบ้าง สิ่งสำคัญเนี่ยก่อนที่คุณจะไปให้อภัยคนอื่น ให้อภัยตัวเองจากใจอย่างแท้จริง ทุกอย่างก็แค่บทเรียน ถ้าไม่มีบทเรียนนั้นอาจจะไม่มีคุณที่ได้นั่งกลับมาทบทวน เพื่อหาสิ่งที่พัฒนาต่อไปให้ดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ข้อ 2 รู้จักให้อภัยคนอื่น บางครั้งถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นในปีหน้า ก็อาจจะต้องทิ้งสัมภาระที่มันหนักอึ้งไว้ในใจ ก็คือความรู้สึกโกรธ เกลียด แล้วก็ไม่ชอบใครบางคน ให้วางลงครับ ยิ้มกับคนที่กำลังจะออกไปจากชีวิตของคุณ ยิ้มให้กับคนที่เขาออกไปแล้ว ยิ้มกับคนที่เคยทำให้เราเนี่ยเสียใจ โกรธ เกลียด ยิ้มให้กับคนที่ทำให้เราเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเอง และให้อภัยพวกเขาอย่างเต็มใจ ให้อภัยนะครับ แล้วคุณจะรู้สึกว่าจิตใจคุณเนี่ยจากที่เคยหนักมานานเนี่ยมันเบาขึ้น และปีหน้าถ้าเกิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้น จำเป็นมากครับสิ่งนี้ ปล่อยวางทุกอย่างที่อาจจะเคยทำให้คุณเสียใจ ให้อภัยอย่างแท้จริง ขอให้พวกเขาโชคดี ขอให้สิ่งต่างๆเนี่ยเป็นแค่บทเรียน ทำให้คุณได้ก้าวไปข้างหน้า ให้อภัยคนอื่นอย่างเต็มใจ ข้อ 3 ไม่ว่าจะเกิดอะไรในปีที่ผ่านมา ขอให้บอกตัวเองว่าทุกเรื่องเป็นครูที่ดีที่สุดที่เราเนี่ยหาไม่ได้จากโรงเรียน มหาวิทยาลัย หรือว่าที่ทำงาน มันคือประสบการณ์ชีวิตที่แท้จริง ที่จะทำให้คุณได้บทเรียน เพื่อปีหน้าจะเป็นปีที่ดีที่สุด เป็นปีทอง เป็นปีแห่งความร่ำรวยของทุกคน จงบอกว่ามันคือบทเรียน ข้อ 4 ตัดสินใจที่จะดูแลสุขภาพของคุณ เพราะว่าร่างกายคือทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุด ปีที่ผ่านมาอาจจะกินเหล้าเมายา อาจจะท่องเที่ยว นอนดึก ทำงานหนักไม่มีเวลาพักผ่อน จากนี้เป็นต้นไปตัดสินใจว่าในหนึ่งอาทิตย์ที่คุณทำงานเนี่ยจะหาเวลานอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่ หรือว่าออกไปทำในสิ่งที่คุณชอบ ไปสวนสนุกบ้าง ไปรับประทานอาหารกับครอบครัวซะบ้าง ปล่อยวางแล้วให้ตัวเองเป็นอิสระกับเวลาซะบ้าง พักผ่อนให้มากขึ้น กินอาหารที่คุณชอบ ไปเที่ยวในที่ที่คุณอยากจะไป หรือว่าใช้เวลาว่างของคุณปลูกต้นไม้ ดูสวนดอกไม้ และทำอะไรบางอย่างที่เป็นงานอดิเรกที่คุณชอบซะบ้าง เมื่อคุณได้เริ่มให้เวลากับตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มรู้สึกเป็นสุข สงบใจ อยู่กับตัวเองจริงๆและอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แทนที่คุณจะจมกับอดีต เพราะสุดท้ายเวลาที่เราเนี่ยวุ่นวายกับการใช้ชีวิตการทำงานมากเท่าไหร่ เราเนี่ยเสียศูนย์ เสียพลังงาน เสียจิตใจของเรา จนทำให้คลื่นพลังงานเราไม่ดี สุดท้ายจิตใต้สำนึกก็ทำให้เราเนี่ยกลับไปโฟกัสอดีต กลับไปโฟกัสสิ่งที่ผิดพลาด เพราะฉะนั้นทำให้ตัวเองสบายใจเข้าไว้ มีเวลาพักผ่อน มีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น ข้อ 5 จงสัญญากับตัวเองว่าจะเติมพลังรักให้กับตัวเอง การมีความสัมพันธ์ที่ดีย่อมเป็นจุดเริ่มต้นของการที่คุณจะประสบความสำเร็จ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มีปัญหาการเงิน มีปัญหาอยู่2แบบครับ มีปฏิสัมพันธ์กับตัวเองที่ไม่ดี หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีจะช่วยให้คุณสามารถจุดประกายด้านการเงิน ความสำเร็จในชีวิตได้ จงให้เวลากับคนที่คุณรัก หรือว่าสิ่งที่คุณรัก หาโอกาสอยู่กับพวกเขา หัวเราะกับพวกเขา ใช้เวลาให้มากที่สุด และพลังแห่งความรักจะช่วยกระตุ้นให้คุณเนี่ยลงมือทำ มีไอเดียที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคที่คุณจะพบเจอได้ดีขึ้น ข้อ 6 หากปีที่ผ่านมาคุณกล่าวโทษตัวเองมากเกินไป ต่อไปนี้เปลี่ยนใหม่ ให้ชื่นชมตัวเองกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆก็พอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เช่น วันนี้ขับรถไปทำงานปลอดภัย ก็ชื่นชมว่า โอเค ขอบคุณตัวเองที่ขับรถไปทำงานอย่างปลอดภัย ขอบคุณรถของฉันที่นำพาฉันไปสู่ที่ทำงานโดยปลอดภัย วันนี้สมมติว่ามีเพื่อนเนี่ยที่ชื่นชมคุณ หรือว่าเอาของกินมาให้คุณ ขอบคุณนะกัลยาณมิตรที่ support ฉันอยู่ตลอดเลย รู้จักชื่นชมตัวเองและสิ่งต่างๆรอบตัว คุณจะเริ่มมีพลังงานบวกมากขึ้น ข้อ 7 ฝึกคัดกรองความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะว่าความสัมพันธ์ของคนอื่นก็เหมือนกับพลังงานที่อยู่รอบตัวคุณ ถ้าเกิดว่าคุณให้ใครก็ได้เข้ามาในชีวิต พลังงานคุณจะต่ำมากๆ เพราะว่าบางคนมีทั้งเรื่องลบ พลังงานลบ บางคนมีพลังงานบวก เรื่องบวกๆ จงเลือกคนที่คุณคบ และคัดกรองสายสัมพันธ์ ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะปรับพลังงานในปีหน้า เพื่อไปสู่ความสำเร็จ ฝึกคัดกรองความสัมพันธ์ให้ดีมากขึ้น เพราะว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะอยู่ในชีวิตเรา จงเป็นคนที่มีมาตรฐานตามที่คุณเลือก ไม่ว่าจะเป็นคนรัก เพื่อน หรือทีมงานต่างๆ และแน่นอนว่าพลังงานของคุณก็จะดีมากขึ้น ข้อ 8 อะไรที่มันหนักในปีที่ผ่านมาก็เต็มใจปลดปล่อย ปล่อยวางมันออกไป เก็บเอาไว้เฉพาะเรื่องดีๆเท่านั้น เพราะว่ายิ่งเราเก็บอดีต เก็บเรื่องที่ผิดพลาดมาเท่าไหร่ มันยิ่งคอยทำร้ายจิตใจของเรา คุณเชื่อไหมครับว่า คนที่ไม่ยอมเต็มใจที่จะปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกไป ปีหน้ามันก็หนักเหมือนเดิม ปีถัดไปมันก็หนักเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นสิ่งดีเก็บเอาไว้ อะไรที่ไม่ดีก็แค่เป็นบทเรียน จำไว้เลยว่าทุกเรื่องทั้งเหตุการณ์ดีและร้ายมันมาเพื่อเราจริงๆ จงให้ชีวิตทุกวันเนี่ยกลายเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ทุกเรื่องที่ส่งเข้ามาหาคุณเนี่ยมันจะเป็นของขวัญก็ต่อเมื่อคุณสร้างทัศนคติที่ดีต่อเรื่องเรื่องนั้น เพราะฉะนั้นเต็มใจปลดปล่อยมันออกไป ไม่มีอะไรไม่ดี มีเพียงแค่การให้ความหมายที่ไม่ดีเพียงแค่นั้น ข้อ 9 อะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ จงเปิดรับ เปิดใจ ท้าทายตัวเอง challenge ตัวเอง อะไรที่ผ่านมาที่คุณเคยผัดผ่อน เอาไว้ก่อน รอก่อน เดี๋ยวก่อน จะต้องให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่าต่อไปนี้ ฉันจะเป็นคนที่ทำทันที ทำให้จบ เมื่อคุณเริ่มอะไร ให้ทำให้จบ และทำ 100% ทำด้วยพลังงานสูง ทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยความคาดหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่น และสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยม จงท้าทายตัวเองให้ไปสู่จุดใหม่ มาตรฐานใหม่ในชีวิต ข้อ 10 เวลาเป็นสิ่งเดียวที่ย้อนกลับมาไม่ได้ ได้แต่เพียงคิดถึงและทบทวนเท่านั้น เพราะฉะนั้นจงขอบคุณทุกขณะของช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วและที่กำลังจะเข้ามา จงใช้ทุกเวลาอย่างมีคุณค่า สัญญากับตัวเองว่าต่อไปนี้ฉันจะใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า ทุกเวลาของฉันเป็นเงินเป็นทอง ฉันรู้คุณค่าของเวลา ชีวิตของเราเนี่ยมีแต่เดินไปข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้ ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบัน อย่ากังวลในอดีต อย่ากังวลในอนาคต เพราะฉะนั้นจงเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น ให้พลังงานกับตัวเอง และทุกครั้งที่คุณตื่นเช้าขึ้นมา จะฝึกโฟกัสไปยังสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ บอกตัวเองเลยว่า จากนี้ฉันจะ challenge ให้ตัวเอง ตื่นเช้าขึ้นมา ฉันจะคิดถึงสิ่งที่ฉันต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่ขาดแคลน เพราะคนส่วนมากมักตื่นขึ้นมาด้วยความขาดแคลน ก่อนนอนก็รู้สึกว่าขาดแคลน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คุณจะเป็นคนใหม่ ตื่นขึ้นมารู้สึกถึงความสุขความสำเร็จ คิดถึงสิ่งที่คุณต้องการให้มากที่สุด แล้วปีหน้าจะเป็นปีทองของคุณครับ เชื่อว่าคุณทำได้ เป็นกำลังใจให้นะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไหนก็ปลอดภัยนะครับ ขอให้มั่งมีสีสุข Motivation Podcast สวัสดีครับ